สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูหญิงนะคะ นางสาวธนากรสุดอักษร ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพัทลุงค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูปูค่ะ ครูพนิดาศิริสกุลอักษร ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพัทลุงค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาสอนเรื่องทักษะส่วนบุคคลและสังคมในเรื่องของการไหว้นะคะ
ซึ่งการไหว้นี้เป็นสิ่งที่ปฏิบัติมาของคนไทยตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ไหว้มาจนถึงทุกวันนี้ การไหว้นั้นมี3ระดับนะคะ คือการไหว้พระภิกษุสงฆ์ การไหว้ผู้ใหญ่ และการไหว้ผู้ที่มีอายุรุ่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะฝึกเรื่องการไหว้นะคะ เราจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เด็กได้ทำนะคะ ก็คือการร้องเพลงนะคะ เป็นการร้องเพลงสวัสดีนะคะ ก็จะเป็นเพลงแล้วก็มีท่าเต้นง่ายๆนะคะ
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดี
ต่อไปนะคะจะเป็นการฝึกไหว้นะคะ เชิญครูปูค่ะ
ค่ะ เอานะคะ อันดับแรกเท้าชิดค่ะ เอาเท้าชิดแล้วนะคะ อันที่จะพนมมือค่ะ ซึ่งมือนั้นเราไว้อยู่ที่ระหว่างหน้าอกนะคะ พอพนมมือไว้ที่หน้าอกแล้ว เราเอาหัวแม่มือนะคะ ไปจรดอยู่ที่ปลายจมูกนะคะ และนิ้วชี้จรดอยู่ระหว่างคิ้วนะคะ แล้วก็ก้มลงค่ะ นะคะ เรียบร้อยนะคะ นี่คือการเป็นการไหว้ผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะยังไงครูหญิงกับครูปูนะคะ ก็ฝากการฝึกไหว้นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะฝึกเด็กๆที่บ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ